ขยี้ฟุตบอลมีสตอรี่ เธียรี่ อองรีตำนานอาร์เซนอลเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกือบจะไม่ได้ย้ายมาอาร์เซนอลซะแล้ว ก่อนจะไปรับชมรับฟัง กราบขอวิงวอนท่านผู้ดูช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องขยี้ฟุตบอลด้วยนะครับ พวกคุณเชื่อไหมว่าผมเกือบไม่ได้ย้ายมาอาร์เซนอลแล้วนะ ไม่ใช่เรื่องค่าตัวหรือค่าเหนื่อยเลย เรื่องเบอร์เสื้อล้วนๆเลยล่ะ <laughs> ตอนแรกผมจะเอาเบอร์ 12 เพราะมันเป็นเบอร์สัญลักษณ์ของฟานบาเทน เอ้ยไอดอลผมเลยแหละคนนี้ คงไม่ได้ครับ มีคนใส่แล้วครับคุณอองรี เวนเกอร์เขาบอกผม งั้นเบอร์ 10 ก็ได้ครับ ก็มีแล้วเหมือนกันครับเบอร์ 7ละครับอ๋อนั่นก็มีแล้วครับ ผมก็ไล่ไปเรื่อยๆ ยังไงก็ไม่ได้อีกเอาไงดีวะ เจ๊ครับเบอร์ 1แล้วกันครับขอโทษนะครับคุณอองรี คุณคิดว่าคุณเป็นผู้รักษาประตูหรือไงครับ ขอโทษครับ ผมลืมไป สุดท้ายผมก็นึกได้ว่าโยฮันครัฟเคยสร้างตำนานไว้ที่เบอร์ 14งั้นเบอร์นี้ก็ได้ครับคุณเวนเกอร์ จริงสิ งั้นโอเคก็ตามนั้นเลยแล้วกันนะ นั่นแหละครับ ผมก็เริ่มสร้างเรื่องราวตำนานเบอร์ 14 ไว้ที่ไฮบิวรี่ เรื่องมันก็ประมาณนี้แหละครับตัดจบแบบละครไทย คลิปจะลงทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 18 นาฬิกาหากคนตัดต่อโดดเรียนได้จันทร์อังคารพุธมันจะตัดลงอีกทีแฮ่หากคุณผู้ดูดูแล้วถูกอกถูกใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ด้านข้างและกด Subscribe ด้วยนะครับ